ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงามาช่วงหนึ่ง ก็ขอบใจเด้อถ้อยคำซึ้งๆ ที่ปลอบใจยามบ่มีไผ เป็นคนเฒ่าๆ ออกจะดูเหงา แต่บ่มีไผเอาไปใส่ใจ มาคุยคุยแล้วก็หายเสียใจอยู่เด้ คือถืกเทตอนเฮาฮู้สึกดี แต่เพิ่นไปบ่ได้ลาจักอย่าง เริ่มมีหวังแต่ก็ต้องหมดหวัง นั่งซื่อๆ ก็ฮู้สึกเจ็บ เจ็บบ่เคยจำ ย้อนว่าใจง่าย พอสิฮักไผกะใจอักเสบ เขากะไปไปตามสเต็ป แต่เฮาเสือกจริงจังอีหลี ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อ คิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้น เฮาก็แค่คนทั่วไป